Angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know?
ตึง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 โตตึงตึงโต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 โตโต ไม่ได้เจอซะนานนานหรือเปล่าไม่รู้ครับนะเพิ่งอัพไปวันที่แล้วนี่เองครับกลับมาบกมือบ๊ายบายยูฮูปิด part ไม่ใช่ละนะตอนนี้ก็กลับมาเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งครับนะ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ครับนี่ครับเมื่อกี้ตอนนั้นก็ผ่าตัดไอ้บ๊อบนี่ มันก็บ๊อบเหมือนเดิมนี่หว่า <laughs> แต่มันเป็นผ่าตัดกันเลยเยอะไหลอ่ะ อายแล้ว โทรศัพท์นี่มาประจำเลยนะ สงสัยผมต้องกินยาระงับประสาทกันครับนะ กิน น้ำส้มนะ โอ้ยแค่จับก็ได้กิน แม่งแค่จับก็รู้สึกเหมือนกินเลยครับนะ หมุนทำเพื่ออะไรไป โอเคครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Surgeon Simulator นาฬิกากูไปละกันไกล Surgeon Simulator กันนะครับมาเกมผ่าตัด 2013 นั่นเองครับในโหมดในภารกิจที่ 2 ครับ Operation Kidney Sydney เอ้ย Kidney นี่แปลว่าไตครับไตเนี่ยเหมือนถั่วงอกเนี่ยครับเป็นเม็ด Transplant คูณ2และยำแมว <laughs> และยำแมวแล้วคูณ2ด้วย สวัสดีป๊อป ไหนจำฉันได้หรือเปล่าเนี่ย จำก็ได้เปล่า มาในโหมดอารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดีครับไม่ <laughs> เฮ้ยนี่มันอะไรนะ ดาบเลเซอร์โอ้โห ดาบเลเซอร์มา แกะขี้หูด้วยอ่ะจะ แกะขี้หูด้วยอ่ะ ยูฮู ไป เล่น เล่น ยูฮู สนุกใหญ่ อะไรครับคุณผู้ชมครับทีนี้ ผมเอาจริงของแท้นะครับเอาจริงเอาจริงไปกระจายไม่ต้องมาแคะหูกันเลยนะ จับหน้ามันอยู่นิ่งๆที่หลังไม่ปลดง่ายๆเรา ฝ่ามือพิฆาตอ่ะฝ่ามือพิฆาตอ่ะกูจะเปิดกล่อง เปิดกล่อง ไตเป็นลูกๆเลยครับนะ เอาน้ำไปก่อนเอาน้ำแกดับกระหายกันเงยมีมันแก้ว คลายเครียดได้จะได้มีสมาธินะ พวกขนมขบเคี้ยวผมว่าอร่อยมากอะครับ โอเค วางปิดหน้าไว้งั้นแหละ เราต้องผ่าอะไรก่อนวะเนี่ย อ่ะ อ่ะ ไม่ออก แตกใส่แม่ง สมุดโน้ต คนไข้ <laughs> เขียนไปเลยได้ไหมเนี่ยคนไข้เสียชีวิตแล้ว <laughs> คนไข้ตายตั้งแต่ยังไม่เริ่ม รู้ชะตากรรมไหมครับจริงบอกตรง โอเค มาตัดพวกอันนี้ก่อน พวกกระดูกนรก หมุนแขนได้ไหมเนี่ย หมุน เอาแย่ ตาย ฉีดยาชากัน ปักหน้ามา ฉีด อีกทีนึงอีกทีนึงหยุด เลือดหยุดไหลวาง ไว้ตรงสว่านนะ จากนั้นครับจก เจมนักล้วงในกระดูก <laughs> ในกระดูกมึงเอากระดูกไปเผาเลยไปนี่เก็บไปเลยครับเก็บไปเลยพี่น้องเผาไปเลยผมรับผิดชอบเอง เจ้ากระดูก ล้วงนี่มันคุ้นๆนะเนี่ย <laughs> เหมือนจะเป็น ตับครับตับใจเย็น <laughs> โอ้มันคุ้นๆนะเหมือนตรงไหนสักอย่างหนึ่งโอ้ ตับไตตับ เป็นล้วงยาก จิ้มมา อย่ายากจังวะ มันยากจังวะ อ้าวไม่ขึ้นไม่ขึ้น เอาอะไรดี กู มีดหมอไอ้กรรไกร ชึบ อ่ะไม่ติดไม่ติด เดี๋ยวกันเบาๆ smooth ได้เลย <laughs> ได้สั่นมีดแย่ไปทางนี้มันจะ ออกไปช่วยให้กูไหมเนี่ย กูทิ้งแม่งคานี่แหละไป <laughs> ต้องเอาอีโต้อันใหญ่อีโต้อันใหญ่นี่ตายแน่นอนนะครับเอามีดหมอมีดหมอ นะ ตัดก่อน แย่ ล้วงลึกล้วงลึกถึงลำไส้ อ๋อไอ้ที่กระเพาะปลากระเพาะหมู เดี๋ยวนะ คือมือแข็งมือแข็ง แย่ มันเมื่อไหร่มันจะขาดวะ อย่า นี่ว่าต้องตัดตรงรอยตัดนี่วะ อย่า ฉับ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  ปาทิ้งแม่ง ไหนเมื่อกี้ยา ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้ตายแน่นอนนะ อย่า ระงับประสาทฉีด ถูหน้าอย่าลืมซีมาเวลาคันคันหายคันแน่นอน นี่มึงหมุนเล่นหาพี่มึงเหรอ จับขอจับหน่อย เพียงแค่ได้สัมผัสอ่ะ กูจะเอามันขึ้นมายังไงเนี่ย ล้วงตับ ล้วงตับก่อนเลยอยากกินตับ เหมือนกินซีมอนไปเนี่ย มันยากจังวะ ตีดตีด โอ้โห ตับออกมาแล้วตกออกมาแล้วออกมาแล้ว ไม่ออกว่ะ ไม่ออกว่ะครับทำไงดี กูไม่ไหวแล้วกูยืนขึ้นเลยเนี่ยกูรอดนี่แม่ง Yeah โอ้ย กูหั่นไม่ตายตาย ยัง ไม่ต้องทำไงวะ จะ โอเคครับคุณผู้ชมครับทีนี้ก็ไม่พลาดแน่นอนครับนะเราก็ เอากระดูกแม่งที่แม่งเกะกะ เอากระดูกเกะกะแล้วก็พวกของเกะกะมาให้มันตั้งให้มันเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหจะได้เป็นที่นะครับหมอต้องจัดการนี่จัดการให้มันเป็นระเบียบนะครับจะได้แบบ นะแล้วก็ค่อยๆเปิดกล่องนะครับค่อยๆเปิดกล่อง <laughs> โอเคครับทีนี้ก็ไม่มีอุปสรรคครับอุปสรรคที่เหลือนี่ก็ต้องเป็นวิธีการชำแหละ <laughs> ชำแหละร่าง Bobby นะครับ มันกระดูกมันก็บังจังเลย อ่ะ เฉือนนี้กัน เฮ้ยขาดยูฮู ขาดแล้วว่ะ ผมว่าขาดมันน่าจะเป็นขาดสองข้างมั้งครับคุณผู้ชมคิดยังไง นะ ทีเฮ้ย เฮ้ยขาดยูฮูเฮ้ยขาดแล้ว โอ้โห ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ โอ้ยโอ้ย เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะพาดคอเหมือนพวงมาลัยให้พวงมาลัยให้พวงมาลัยไปเดินเลยเฮ้ยมันไหลเข้าไปในคอแล้ว อ่ะ ไหลเข้าไปในคอแล้วผู้ชมครับแล้วแต่ตรงนี้จะผ่าตัดอะไรยังไงตรงนี้มีรอยเลยรอยบาก นะ มีอะไร ตรงนี้ไป จะ เอ้ยหลุดโยนมีดไปไกลนะเดี๋ยวแทงยากันแทงหยิบมาหยิบจับแทงหน้า ยิงก็ฉีดสิวครับ <laughs> ยิงก็ฉีดสิววางไว้นี้ก่อน โอ้โหดู มาเป็นตอน วางไว้เต็มหน้า <laughs> โอ้ดินซะด้วย เต็มหน้า ทีนี้แล้วเอา เขาไปเป็นเพื่อนลำไส้ใหญ่ เขาไปอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วโอเคนะโอ้โหตัวนี้เศษกระดูกเต็มเหนียวเลยครับโอ้โหแม่งรก รกจริงๆเลยมีเครื่องเป่าไหมเนี่ยเป่าเศษขี้ควันอะไรพวกนี้ครับอ่ะ อู้ไปแล้วเช็คช่างหัวมันนะถือว่าไปดีครับโอ้ต้องเห็นไตแล้ว ไตเหลือสองข้างเลยปัดโอเค นะเฉือนก่อนเฉือนกระเพาะอาหาร stomach H yeah จับมีดตรงนี้มีครัว เยี่ยมโยนทิ้งแม่งเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไม่มีมีดผ่าตัดไตได้ยุ่งเลยเนี่ย โอเค วางไว้ซะเท่เลย เดี๋ยวไตมีสองขั้วครับนะก็มีไอ้ขั้วมีเหลืองๆไงคุณผู้ชมเห็นไหม หยิบจับมีดหยิบจับ โอเค bitch yeah วาง เอ้ยแต่ทำไมมันจับยากจังเลย จับไป โยนทิ้งถังขยะ นี่เหลือข้างครับไตมีสองข้าง เมล็ดถั่วยูฮู เลือดลดอย่างเร็วพลัน กระดูกมันก็เยอะจังเลยนะ หลุดแล้วยูฮูไป เดี๋ยวเสียเลือดมากเสียเลือดยาหมอเจมช่วยชีวิต โอเค bitch แย่วางไว้กับพื้นนิ่งนิ่งเติมน้ำกันมีน้ำใจไหมเนี่ย มียาอยู่ครับยาโอเค แย่ มีแต่กล่องยา ยาไม่มีเอามาหาพี่มึงเหรอเดี๋ยว จับ ค้นตัว <laughs> คือมึงออกยากจังเลย เยี่ยม เฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวปัดตกอีก ค่อยๆ เดี๋ยวมึงใครมึงค้างมาตรงนี้เนี่ย เฮ้ย อาจจะ บินกล่องนี้ก็บิน ไอ้เหี้ย ควาย เอาเลือดหยุดแล้ว โอเคนะบ๊อบบี้สัญญาลูกผู้ชายนะลูกผู้ชายเหมือนกันต้องมีนะโอเคนะสัญญาหนึ่งนิ้วแย่หูแม่ง แย่หูแม่งโอเคครับครั้งนี้ไม่มีพลาดแน่นอนครับโอ้โหดูบัดมือไปเหม็นตดบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ขี้แตกครับไม่ได้ล้างตูดมาผ่าตัดโอเคครับคุณผู้ชมครับรอบนี้ไม่มีพลาดแน่นอนครับพลาดแบบ หันๆแบบนั้นสารเลวมากเลยครับนะโอ้โหดูนี่เราเอาของเล่นใหม่ขึ้นมานะของเล่นนำโชคปิดก่อนปิด ห้อยไว้เป็นพระ ห้อยไว้เป็นพระบนเตียง ดู มึงแกว่งไปมาได้สนุกสนานน่าดูโอเคครับก่อนอื่นเราต้องมาเอาไอ้กระดูกซี่โครงนี้ไปแกตีนกันครับเกะกะเหลือเกินนะ เดี๋ยวเฟลให้คน ดูความ smooth ของมือผมนะดูความ smooth ของมือผมผมใช้ Smooth E บ่อยครับ <laughs> ยิ่งจะมาไอ้เหี้ยนี่ก็วุ่นวายจังเลย Smooth E baby face กูตัดหน้าแม่ง baby face เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเลือดไหลไม่หยุด ไป Smooth E จะหยิบมีดเอ้ยจะหยิบเข็มฉีดยาโดเอ้ยดูมัน ดูมัน ดูมัน โอ้ นี่บ๊อบบี้ครับบ๊อบบี้ ผมว่าบ๊อบบี้ตายครับ ฉีด ฉีดตรงนี้ไม่ตาย ตายไวไปอีกอ่ะโอ้ตายลิโอเคครับ ยิ่งกว่าดมยาสลบไปอีกเนี่ย จับไปจับที่หลังนี่จะทิ่มกูไหมเนี่ย วางไว้แบบนิ่งๆโอเคโอเคโอเคเลือดแม่งหมดไปจะครึ่งตัวอยู่แล้ว ส่วนลำไส้นี่ไม่ใช่ปัญหาครับโชว์ความช้ำโดยโชว์ความช้ำนะมันไม่ใช่ปัญหาจริงๆครับบอกตรง โอเค นะวางมีดหมอมีดหมอสวย สวยด้วยมือหมอ สวยนี่ศัลยกรรมเนี่ย ตกแต่งใบหน้า ทีนี้ไม่มีพลาดนะครับ บ่องตรงบ่องตรง ถ้าพลาดนี้ตาย พลาดจะแค่ตายอีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรบ๊อบบี้มี100ชีวิตฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายครับ ไอ้นี่ก็ จริงๆเลย นะไอ้ลำไส้ใหญ่นี่มัน เมื่อไรจะหลุดเยี่ยมยูฮูโยนมีดทิ้ง นะฉีดยาก่อน ฉีดยาก่อนโอเคครับนะ <laughs> ไส้นี่ก็เต็มหน้าเลยโอ้ <laughs> วางอย่างนิ่มๆวางอย่างนิ่มๆนิ่มนวลแล้วมือมันติดอะไรเลยโอ้ <laughs> ศัลยกรรมนี่ศัลยกรรม เสริมความงาม นี่กินข้าว มึงได้กินข้าวแน่นอนกินข้าวกระเพาะเป็นโรคกระเพาะ หน้า ก็ไม่น่าเฮียเลยครับไอ้หน้าเฮียนี่เต็มวางเต็ม ยิ่งกว่าห้อยจตุคามอีกอ่ะ ขุดตับ หิวตับตับนี่ก็สั่นจังเลย สั่นหาพี่มึงไปไกลตีน ไอ้นี่ก็วุ่นวายจังเลย ยังจะมากวน เปิดค่อยๆเปิดแบบเบาๆนะปิด <laughs> จะปิดทำหาดเลยแล้วค่อยๆเปิดอย่างเบาๆ nice เดี๋ยวก่อนนะอยู่นิ่งๆนะครับตอนนี้ก็เหลือเฉพาะไตนะไตนี่ตัวปัญหาใหญ่เลยครับ เพลงนี้ก็ร้องจังเลย อาจจะ อ้าวไม่หยิบไม่ขึ้นเลยอ่ะเอาค้าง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  ทีม จะโดนให้กูไหมเนี่ย ตับ ตับจ้า หนึ่งข้างหนึ่งข้างเอาทีม ตับแตก อีกข้างนึงตะไล ชึบที่มันเอาออกได้ทีละข้างวะนี่ผมต้องเอียงคอไปด้วยเนี่ยเอียงคอเวลาเล่นโอ้โหอินครับอินเข้าใจไหมครับอิน อ้าวไม่ออก ไม่มีพลาดแน่นอนไปพร้อมกระเพาะมึงแหละ ไอ้เฮียนี่กลับมาต่ออีกแกอย่าบอกนะมึงกลับมาต่อกัน กลับมาต่อกันนี่ยุ่งเลย ไม่ต่อไม่มีต่อไป โยนมันไม่มีค่าเลย นะทีนี้ก็ถึงเวลาฉีดยาชา มาเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้อ่ะยาอยู่ไหน แล้วกูจะทิ่มเข็มยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะ ปัญหาคือผมจะทิ่มเข็มยังไงนะครับ ทิ่มหูเอามันทิ่มไปแล้วนี่ว่าไปแกตีน นะครับไม่ไอ้เคียนี่ก็วุ่นวายจังเลย นะ โอเค โอเค หยิบมาทีละข้างให้ข้างนี้ต้องใส่ตรงนี้ดิ อ่ะ ลงแล้วมึงเชื่อมไหมเนี่ยเชื่อม หวานเป็นน้ำเชื่อมเลยครับ นี่ก็อีกข้างหนึ่ง เสร็จ ยูฮู เยี่ยมโอ้โหได้เกรดดีเลยถึง 2,000 มิลลิลิตรนะครับแจ่มแมวนะ unlock ด่านเป็นที่เรียบร้อยยะฮูไป ไปไม่ต้องโทรศัพท์มาหากูเลย โอเคครับเจอกันใหม่ part หน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับตาม intro ที่ให้ไว้นะครับแล้วกดแชร์เป็นเพื่อนด้วยนะครับทาง Facebook นะ bye เจ้ยูฮู